อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพิ่มมาตรการตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยและยานพาหนะที่เข้าออกตัวเมือง หลังเกิดเหตุความไม่สงบต่อเนื่องในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และมีความกังวลว่าจะเกิดเหตุรุนแรงตอบโต้ มาตรการดังกล่าวมีขึ้นภายหลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสนธิกำลัง 3 ฝ่าย ปิดล้อมตรวจค้นบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่บ้านเปาะยานิ ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมืองยะลา เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2569 ก่อนเกิดการยิงปะทะยืดเยื้อนานกว่า 8 ชั่วโมง และจบลงด้วยการวิสามัญผู้ก่อเหตุ 1 ราย ต่อมาในช่วงกลางดึกวันที่ 21 มกราคม เกิดเหตุลอบวางระเบิดและวางเพลิงเผารถบรรทุกพ่วงเสียหาย 2 คัน ภายในลานโกดังพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นพื้นที่เคยจับกุมน้ำมันเถื่อนรายใหญ่ก่อนหน้านี้ จากสถานการณ์ดังกล่าวนายอำเภอเบตงสั่งการให้ฝ่ายปกครองอาสาสมัครรักษาดินแดน ตำรวจ ทหาร และภาคประชาชน ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจสอบยานพาหนะและบุคคลต้องสงสัยทุกเส้นทาง เพื่อป้องกันและสกัดกั้นกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อเหตุ พร้อมกันนี้ได้ขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแล หากพบวัตถุหรือบุคคลต้องสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันที
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.